อ่ะสวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ เจอกันนะคะ เรายังคงเจอกันในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ วันนี้ครูก็เปลี่ยนเรื่องบ้างนะคะ นักเรียนชั้นป สาม ยังคงอยู่กับครูนะคะ วันนี้เรียนกันในเรื่องของความสำคัญนะคะ ความสำคัญของสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ แล้วก็สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ มาดูนะคะ ตรงกับตัวชี้วัดไหนนะคะสำหรับเนื้อหาส่วนนี้ก็จะตรงกับตัวชี้วัดส ห้าจุดสอง ป สองทับหนึ่ง นะคะ ก็คืออธิบายความสำคัญของสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ และสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ มาดูในส่วนของความสำคัญของสิ่งแวดล้อมนะคะ ความสำคัญของสิ่งแวดล้อมเนี่ย ก็คือ มีความสำคัญในแง่ไหนบ้างนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือความสำคัญของสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ เช่นอะไรบ้างนะคะ เช่นก็คือหนึ่งเป็นแหล่งที่ เป็นอาหารนะคะ ที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่ม แล้วก็ยารักษาโรค นั่นก็คือเรื่องของปัจจัยสี่นะคะ จากที่เราได้เรียนกันผ่านมาแล้วนะคะ เรื่องของปัจจัยสี่นะคะ ก็จะมีอาหารที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่ม แล้วก็ยารักษาโรคนะคะ มีอะไรให้เราอีกนะคะ สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ ดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ก็จะให้ความร้อนแล้วก็แสงสว่างกับเรานะคะ แล้วก็เราดื่มและใช้ประโยชน์จากน้ำนะคะ เก็บผักผลไม้ แล้วก็จับสัตว์ป่าหรืออาจจะเป็นสัตว์น้ำนะคะ มาปรุงมาเป็นอาหารสำหรับรับประทานนะคะ ต่อไปต้นไม้ให้ความร่มรื่นนะคะ ช่วยให้อากาศบริสุทธิ์นะคะ นอกจากนั้นแล้ว ต้นไม้ก็ยังเอาไปทำเป็นบ้านเรือนนะคะ ที่อยู่อาศัยได้ด้วยนะคะ ใช้ ผลไม้ที่ได้จากต้นไม้ก็กินเป็นอาหารนะคะ ก็เป็นยารักษาโรคในส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็ช่วยให้อากาศเนี่ยบริสุทธิ์ด้วยนะคะ อ่า ต่อไปมาดูความสำคัญของสิ่งแวดล้อมในข้อที่สองนะคะ มีความสำคัญอย่างไรก็คือความสำคัญของสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่นอะไรบ้างนะคะ ก็เช่นเราสร้างบ้านเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยนะคะ เพื่อความปลอดภัย ป้องกันฝน ป้องกันแดด ป้องกันความร้อน ป้องกันความเหน็บหนาวนะคะ สองนะคะ เราสร้างถนน และรถยนต์เพื่อเดินทางได้ เป็นไงคะ เรามีรถยนต์เราก็เดินทางได้สะดวก ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นรถยนต์เสมอไปนะคะ รถมอเตอร์ไซค์ รถจักรยานนะคะ รถพ่วง รถซาเล้ง พวกนี้นะคะ อ่า ก็เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปเรื่องของสัญญาณไฟจราจรนะคะ แล้วก็รวมทั้งทางม้าลายทำให้เราเนี่ยเดินทางสัญจรได้สะดวกแล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อย รวมทั้งเกิดความปลอดภัยด้วยนะคะ อ่า ต่อไปสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น ชนิดที่สามนะคะ ก็คือโทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะ ใช้ในการติดต่อสื่อสารได้สะดวกแล้วก็รวดเร็วนะคะ อย่างตอนนี้นะคะ บางบ้านเนี่ยก็ใช้โทรศัพท์นะคะ ในการเรียนออนไลน์ หรือบางบ้านก็ใช้ คอมพิวเตอร์นะคะ หรือว่าโน้ตบุ๊กนะคะ ใช้ในการติดต่อสื่อสารได้สะดวกรวดเร็วนะคะ สะดวกมากมายเลย เดี๋ยวนี้นะคะ เพราะว่าเรายังคงต้องเรียนออนไลน์กัน พวกเราก็ยังคงต้องพึ่งพานะคะ สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น นั่นก็คือโทรศัพท์นะคะ หรือโทรทัศน์แบบนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปมาดูสิ่งแวดล้อมนะคะ สิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเรา มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะทำยังไงคะ ช่วยกันดูแลนะคะ ช่วยกันดูแลรักษาสภาพแวดล้อมให้อยู่ในสภาพที่ดีนะคะ เช่น เช่นอย่างไรบ้างนะคะ ก็เช่นเราช่วยกันปลูกต้นไม้นะคะ ปลูกต้นไม้ให้ ร่มรื่นนะคะ แล้วก็ช่วยกันดูแลรักษาแหล่งน้ำ ที่สำคัญแล้วก็คือไม่ปล่อยของเสีย ไม่ทิ้งขยะลงไปในแหล่งน้ำนะคะ อย่างบางบ้านเนี่ย เอามาดูเรื่องของการปลูกต้นไม้ บางพื้นที่เนี่ยจำเป็นจะต้องโค่นต้นไม้ใช่ไหมคะ เพราะบางทีมันก็กีดขวางเส้นทางจราจรนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่พื้นที่นะคะ ส่วนในบางพื้นที่เนี่ยอาจจะมีการโค่นต้นไม้ เราก็ต้องปลูกทดแทนใช่ไหมคะ ช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่มีมลพิษ และก็เป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีต่อสุขภาพของตัวเราเองและคนในครอบครัวนะคะ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็มีแบบฝึกหัดนะคะ วันนี้เรียนกันแบบ สบายๆนะคะ ครูแบบมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนนะคะ ก็คือ ให้นักเรียนเนี่ยวาดภาพ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ วาดภาพสิ่งแวดล้อมที่พบระหว่างบ้านกับโรงเรียนมาหนึ่งภาพ นะคะ พร้อมทั้งระบุว่าภาพนั้นเป็นภาพสิ่งแวดล้อมประเภทใด ยกตัวอย่างเช่น นักเรียนวาดภาพสิ่งแวดล้อมก็คือเวลานักเรียนนั่งรถ รถมอเตอร์ไซค์มาโรงเรียนนะคะ นักเรียนก็จะผ่านสัญญาณไฟจราจร ไฟแดง ไฟเขียว ไฟเหลืองใช่ไหมคะ นักเรียนก็วาดภาพถนนแล้วก็มีสัญญาณไฟจราจร นักเรียนก็ระบุใต้ภาพด้วยว่าเป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างนะคะ หรือ บางบ้านนะคะ เดินทางผ่าน เดินทางมาโรงเรียนนะคะ ถ้านักเรียนผ่านเป็นสวนสาธารณะนะคะ มีต้นไม้ มี มีดอกไม้ มีสิ่งแวดล้อมที่เป็นธรรมชาตินะคะ นักเรียนก็วาดภาพเหล่านั้นนะคะ แล้วก็ระบุใต้ภาพว่าเป็นสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ ยกตัวอย่างอีกข้อหนึ่งนะคะ ถ้านักเรียนเดินทางมาโรงเรียน นักเรียนเจอกับเมื่อกี้ครูยกตัวอย่างสัญญาณไฟจราจรแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนผ่าน ห้างสรรพสินค้านะคะ นักเรียนก็วาดภาพห้างสรรพสินค้าเซเว่นก็ได้นะคะ แล้วก็ระบุใต้ภาพว่าเป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็จะจบการนำเสนอเอาไว้เพียงแค่นี้นะคะ เอาเป็นว่านักเรียนก็ทำแบบฝึกหัดส่งครูนะคะ ส่งทำแบบฝึกหัดเสร็จก็ถ่ายภาพนักเรียนยืนถือภาพนะคะ ภาพที่นักเรียนวาดลงไปในสมุด เขียนวันที่เป็นวันที่ปัจจุบันนะคะ เขียนวันที่เสร็จ นักเรียนระบายภาพระบายสีอะไรเรียบร้อยแล้ว นักเรียนถือภาพโชว์เลยนะคะ แล้วก็ถ่ายภาพขึ้นมาหนึ่งภาพนะคะ ให้เห็นว่านักเรียนน่ะ เป็นเด็ก ผู้หญิงหรือว่าเด็กผู้ชายชื่ออะไรนะคะ เดี๋ยวครูจำหน้านักเรียนพวกเราได้แล้วนะคะ ให้นักเรียนถือภาพด้วย แล้วก็ครูก็จะได้ดูจาก ชิ้นงานที่นักเรียนส่งมานะคะ ก็จะมีคะแนนนะคะ ส่วน แบบฝึกหัด ที่ครูเคยได้สั่งนักเรียนไปก่อนหน้านี้นะคะ ที่ครูเคยให้นักเรียนทำเนี่ย นักเรียนก็ทยอยส่งภาพมานะคะ บางคนก็ทยอยส่งภาพมาต่อเนื่องนะคะ คะแนนก็จะมีครบทุกช่อง ส่วนบางคนที่ยังขาดไปนะคะ นักเรียนก็สำรวจดูด้วยนะคะว่างานของนักเรียนส่งครบถ้วนไหมนะคะ ฝากผู้ปกครองนะคะ ช่วยดูแบบฝึกหัดของนักเรียนด้วยนะคะว่าครบถ้วนหรือไม่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ รวมทั้งผู้ปกครองด้วย ดูแลสุขภาพกันทุกคนนะคะ ห่างไกลหลีกเลี่ยงจากพื้นที่เสี่ยงนะคะหมั่นล้างไม้ล้างมือนะคะ ไปไหนมาไหนก็ พกเจลแอลกอฮอล์นะคะ รักษาทำความสะอาดนะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายกันทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ